สำหรับภาวนา เป็นตัวปัญญา ก็สำหรับไว้กำราบความหลง เพราะทุกๆอย่างนั้นมาจาก ความหลงตัวเดียว ถ้าไม่หลงแล้วมันก็ไม่โลภ ถ้าไม่หลงแล้วมันก็ไม่โกรธฉะนั้น อาจารย์นั้นจึงแต่ละอย่างละอย่าง ได้กระทานการให้นี้ก็มีพิสดารมากมาย โดยที่ว่าต้องใช้ เจตนาเป็นสำคัญ คำว่าเจตนาก็คือเจตนาจงใจที่จะประกอบกองการกุศล มีการให้ทาน นานาประการซึ่งมีหลายระดับหลายระยะด้วยกัน กล่าวคือให้ทานอย่างหยาบหยาบ ก็ให้
อะไรหมู
อันนี้ผสมกระจกหน้าบรร
ใช่กระจกช่อฟ้าหน้า
กระจก
กระจกช่อฟ้า
บาน
ช่อฟ้า
หน้าบานโอ้ย
นี่ไงอ่ะ
อ๋อครับ
เนี่ยเนี่ย
ขอไปขอไปแผ่นว่า เดี๋ยวได้พูด ได้พูดใส่
มันถ่ายหน้าเดียว
สวยมากเลย
แต่ในนี้มีนะในหนังสือเนี่ย
อ่ะ นี่กระจกหน้าบานเนาะ
ครับ
พระสมเด็จทรงครุฑ ปี ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่
นะครับมีตะกรุดไหม
อันนี้ไม่ไม่ได้ใส่ตะกรุด
ใส่กระ ใส่กระจกหน้าบาน
กระจกหน้าบรร
อื
ช่อฟ้า
มช่อฟ้า
นี่
นี่ไง
เขาถ่ายนี่
นี่
นี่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 
นี่ที่พิธีเขาปลุกเสกนี่ ที่เขากำลังนั่งนี่พวกนี้พวกนี้
อืม นี่นะครับหลวงพ่อให้ดูนะครับหนังสือที่เกี่ยวกับการพุทธาภิเษก ปีห้าสี่นะครับสมเด็จทรงครุฑนะครับมีหลายพิมพ์ด้วยกัน รายละเอียดนี่นะมาชมกันได้ที่ที่วัด แล้วก็ ในเว็บไซต์เนาะ
ครับ
เว็บไซต์ของเราไหม
มีศิษย์หลวงปู่ผาดวัดไร่ครับ
ศิษย์หลวงปู่ผาดวัดไร่นะครับคุณหมูก็ลงไว้นะครับ โทรมาหรือว่าไลน์มาหรือว่า
อันไหนนกยุงเนาะนกยุงอันนี้เหรอ
เฟซบุ๊ก มาคุยกันได้
เนี่ย พูดถึง
นี่อ้าว
อันนี้กระจกช่อฟ้าหน้าบาน
อ่า
อ่า
ผสมกระจกช่อฟ้าหน้าบาน
อันนี้อะไรนะครับ
อันนี้ผสมขนนกยุง
สื่อ
อ่า นี่กระจกหน้าบานเนาะ
ครับ
พระสมเด็จทรงครุฑปี ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่
นะครับมีตะกรุดไหม
อันนี้ไม่ไม่ได้ใส่ตะกรุด
ใส่กระ ใส่กระจกหน้าบาน
กระจกหน้าบรร
อื
ช่อฟ้า
มช่อฟ้า
นี่
นี่ไง
เขาถ่ายนี่
นี่
นี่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 
นี่ที่พิธีเขาปลุกเสกนี่ ที่เขากำลังนั่งนี่พวกนี้พวกนี้
อืม นี่นะครับหลวงพ่อให้ดูนะครับ